นับตั้งแต่โบราณสมัยพระมหากษัตริย์ไทยทรงดำรงสถานะเป็นธรรมราชาทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองราชอาณาจักรและพุทธศาสนาจักรในประเทศไทยจึงมีความใกล้ชิดและเป็นเสาหลักเกื้อหนุนค้ำจุนกันตลอดมา โดยที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะและอัครศาสนูปถัมภกทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชเพื่อให้ทรงรับเป็นพระภาระธุระในการพิทักษ์รักษาพระบวรพุทธศาสนาอันหมายรวมถึงกิจการคณะสงฆ์ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคง เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนทรงรับพระบรมราชาภิเษกจึงมีพระราชโองการโปรดสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์อัมพรอัมพโรเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามผู้เจริญยิ่งด้วยพรรษายุกาลมีกิตติประวัติผ่องแผ้วได้ประกอบกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์แก่พุทธจักรและราชอาณาจักรอย่างไพศาลขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์แรกในรัชกาลปัจจุบันและพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระนามเดิมว่าอัมพรประสัทธพงศ์ทรงเป็นบุตรคนโตของนายนับกับนางตาลประสัทธพงศ์ประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2470 ที่จังหวัดราชบุรีเมื่อพระชนมายุ 13 พรรษาทรงบรรพชาเป็นสามเณรณวัดสัตนาถปริวัติอำเภอเมืองราชบุรีโดยมีพระธรรมเสนานีเงินนันโทเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเป็นพระอุปัชฌาย์ พุทธศักราช 2490 สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีได้ชักชวนให้ทรงเข้ามาพำนักและศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมในสำนักเรียนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร ครั้นวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 ได้ทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุทรงได้รับพระสมณฉายาว่าอัมพโรมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ขณะทรงสมณศักดิ์ที่พระเทพโมลีเป็นพระอุปัชฌาย์ทรงศึกษาพระปริยัติธรรมจนทรงสอบไล่ได้ปริญญาธรรม 6 ประโยค ทรงได้รับปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในปัจจุบันเมื่อพุทธศักราช 2500 และปริญญามหาบัณฑิตด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยพาราณสีสาธารณรัฐอินเดียเมื่อพุทธศักราช 2512 ทรงสำเร็จหลักสูตรพระธรรมทูตรุ่นแรกเมื่อพุทธศักราช 2509 จากนั้นได้ทรงบุกเบิกกิจการพระธรรมทูตตั้งแต่ยุคแรกเริ่มทรงเป็นหัวหน้าคณะเผยแผ่พระพุทธศาสนาณเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อพุทธศักราช 2516 ทำให้พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทมีความมั่นคงในต่างประเทศ สมเด็จพระสังฆราชโปรดเจริญกรรมฐานและโปรดสนทนาธรรมกับพระมหาเถระฝ่ายวิปัสสนาธุระอยู่เสมอทรงเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรและได้เคยเสด็จไปทรงบำเพ็ญสมณธรรมที่วัดถ้ำขามจังหวัดสกลนครทรงศึกษาวัดปฏิบัติของพระวิปัสสนาจารย์พร้อมทั้งทรงร่วมบำเพ็ญธรรมกับพระมหาเถระอีกหลายรูป ทรงมีพระจริยวัตรที่สมถะเรียบง่ายทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาการุญยธรรมมีพระอัธยาศัยซื่อตรงเด็ดขาดตรงไปตรงมาในการชี้ขาดตามพระธรรมวินัยและการปกครองคณะสงฆ์เมื่อมีผู้ปวารณาถวายปัจจัยก็จะโปรดสละประทานให้แก่การสาธารณกุศลต่างๆโดยไม่โปรดให้สงวนเก็บไว้เพื่อประโยชน์ใช้สอยส่วนพระองค์ ทรงเป็นปูชนียะและคุรุฐานียะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนมหาชนทุกหมู่เหล่าทรงถึงพร้อมด้วยพระสุขุมธรรมคัมภีรญาณในฝ่ายคันธธุระและวิปัสสนาธุระทรงพระวิริยะในเนกขัมมะปฏิปทาน่าเลื่อมใสทรงผูกประสานน้ำใจปวงประชาเพื่อเกื้อกูลกิจการพระศาสนาทรงวางพระองค์อยู่ด้วยพระเมตตาธรรมและพระอุเบกขาธรรมสม่ำเสมอมิทรงไว้พระยศถือพระองค์ทรงสืบสานปณิธานของพระมหาเถระในอดีตเพื่อธำรงรักษาพระบวรพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรเป็นหลักชัยของพุทธบริษัทสืบไป